ในคลิปนี้เราอยู่กับ map Anime Adventure ID ที่ 3 แล้วนะฮะ ขยันเริ่มเล่นใหม่เกิน ID เก่ายังอยู่เหมือนเดิมนะฮะ แต่ว่าผมเนี่ยลังเลกับคลิปในช่องนิดหนึ่ง ฉะนั้นขอเริ่มเล่นใหม่ละกันนะฮะ จากเลเวล1เลยนะคุณผู้ชม ตอนนี้เนี่ยผมมีเพชรอยู่แค่ 210 เท่านั้นเอง เรียกได้ว่าโคตรจบไหนดูซิ quest รับอะไรได้บ้างนะฮะ โอ้โห รับอะไรไม่ได้เลย ตัวละคร unit ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าไม่มีเลย โอเค ได้มา 50 เพชร เจ๋ง เริ่มเล่นใหม่มันเหนื่อยจัดไอดีไก่ร้านเราได้นะ ร้าน EEEE Store จำหน่ายไอดีไก่ปลา ไก่เพชร ไก่ตัน และรับฟาร์มหลากหลาย map ใช้บริการใต้คลิปนี้ ใครที่อยากจะฟาร์มเกมแบบ AFK และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยฟาร์ม ขอแนะนำแอป UgPhone แอปพลิเคชันที่จะช่วยการฟาร์มสะดวกสบายมากขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์เปรียบเสมือนมือถือเครื่องหนึ่ง ที่จะสามารถช่วยเราฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้จะปิดมือถือ ปิดคอม ปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ถ้าหากกลัวมือถือแบตเสื่อมเครื่องร้อนเปลืองเน็ตแอป UgPhone ช่วยตรงนี้ได้เจ๋งมาก ราคาเริ่มต้นแค่วันละ 10 บาทเท่านั้น และจะแนะนำเป็นแพ็กเกจ MVP นะครับ ราคาจะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นนิดหน่อย แต่สเปคที่ได้จะแรงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบ 3 เท่าเลยครับ เพิ่มราคานิดหน่อยคุ้มค่ากว่า ลื่นกว่า ใครสนใจแอป UgPhone ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยครับ ตู้ตอนนี้เรียกได้ว่าค่อนข้างเค็มเลยนะฮะ มีโกดคุง ลิเลีย ลูซิเฟอร์นะฮะ มา เราจะมาสุ่มเอาตัวละครก่อน ตัวแรกที่ผมได้เนี่ยก็เป็นตัวนี้แครอทนะฮะ ดูซิว่าตัวต่อไปผมจะได้เป็นตัวไหน เลกาซี่ ตู้นี้ก็มี อู้ ตัวอะไรวะเนี่ย ไม่รู้นะฮะ แต่ว่าผมสุ่มตู้นี้ละกัน มีโอกาสได้โกดคุง ซึ่งเป็นตัวที่ค่อนข้างแจ่มแมวในการเริ่มต้นเล่นนะ มาครับ จัดก่อนเลยนะฮะ ขอตัว epic สักตัวหนึ่งจะเจ๋งมาก โอ้โห แม่งเอ๋ย ขอ epic หนึ่งตัว ขอร้อง โอ้โหโคตรเค็ม ไปต่อ ดูซิว่าเค็มหรือไม่ โอ้ epic ไม่มานะฮะ ตัวกูนมารัวๆ เหลือเพชรอีกแค่ 110 อย่างเค็ม <laughs> ไปต่อไปต่อ อย่าไปหยอง โอ้ Demon Girl ไม่แย่นะฮะ ได้อยู่ ปึ๊บ โอ้โอเค ไซบอกนะฮะ เจนอตนะครับ epic เจ๋ง ได้ตัวแอร์มาแล้วนะฮะ ตัวนี้รู้สึกว่าตีแอร์ดูหรือเปล่า ผมไม่ชัวร์ <laughs> จำไม่ค่อยได้ นี่ตีแอร์นะฮะ วางบนเนินได้ แล้วก็เหมือนเมื่อกี้ quest เสร็จพอดี quest ประจำวันอีก 60 เพชร มาต่อ ปึ๊บรอบนี้ยังไง สวยเข็มครับ เรียบร้อย ก็ได้ตัวละครมาประมาณนี้ เดี๋ยวผมจัดทีมก่อนแล้วกันนะฮะ อย่างแรกที่ผมเนี่ยจะไปลุยนั่นก็คือลง story แน่นอนนะคุณผู้ชม ในคลิปนี้ผมคิดไว้ว่าผมเนี่ยจะลง story ไปเรื่อยๆนะ ไม่รู้ว่าจะสามารถจบทุก story ได้เลยหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้ตัวละครผมเนี่ยเรียกได้ว่า เค็มนะฮะเค็มมาก มีตัวอื่นอีกไหมที่แบบใส่ได้นะ ดูที่ damage เอาละกันนะฮะ ตัวไหน damage เยอะผมก็ยัดไว้เลย part ตอนนี้เนี่ยก็เป็น part ใหม่แล้วด้วยนะฮะ และนี่คืออัปเดตใหม่ของ map นี้ด้วยนะคุณผู้ชม ก็ถือว่าเริ่มเล่นใหม่ตอน map นี้อัปเดตใหม่ มาดูซิว่า story เนี่ยผมจะเคลียร์ได้ถึง story ด่านไหน แต่ว่าก่อนที่จะไปลุย story นะฮะ ในคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปแนะนำมือใหม่ด้วยละกัน เผื่อคุณผู้ชมหน้าใหม่เนี่ยจะเล่นตามผมนะฮะ ผมจะให้ดูในด้านของเมนูก่อนละกันนะฮะ เมนู map นี้ เมนูแรก unit unit ก็คือตัวละครที่เราเนี่ยมีนะฮะ ก็สามารถดูได้จากตรงนี้ มีตัวไหนตัวอะไรก็สามารถจัดแจงได้นะ ส่วน store แน่นอนครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของการเติมเงินนะฮะ พวกเกม pass ต่างๆนะครับ ส่วน item นะครับ item เดี๋ยวนะ อันนี้คืออะไรเนี่ย Dungeon Run Key ช่างมันก่อนแล้วกันนะฮะ น่าจะเป็นของใหม่ในอัปเดตนี้ item ก็คือที่เก็บ item นั่นแหละนะคุณผู้ชม Play กดไปแล้ว มันจะ warp มายังในโซนของ Story นะฮะ ส่วน trade นะฮะ ก็คือโซนแลกเปลี่ยนของ รู้สึกว่า map นี้ trade ของได้ตอนเลเวล 40 การแลกเปลี่ยนต้องใช้เพชรด้วยนะครับ ส่วนในโซน summon นะฮะ ก็คือโซนที่เราเนี่ยเอาไว้สุ่มเกลือนะครับ ส่วนใครที่มีเกลือก็ยินดีด้วย อันนี้คืออีเวนต์นะฮะ Assassin Contract เราก็สามารถเล่นอีเวนต์ได้กับคนอื่น จริงๆ เล่นได้นะ แต่ว่าเราไม่ควรที่จะแบบให้คนอื่นแบก แต่รู้สึกว่าน่าจะยังเล่นไม่ได้ไหม เพราะเราอาจจะเวลน้อยเกิน นี่ครับ ต้องเวล25ก่อนนะฮะ ถึงจะสามารถใช้ฟังก์ชัน Matchmaking ได้นะคุณผู้ชม ส่วน dungeon อันนี้ผมไม่รู้นะฮะว่าคืออะไร เพราะว่าน่าจะเป็นในส่วนของอัปเดตใหม่ อัปเดต 20 นั่นเอง เขาบอกว่าเข้าไปใน dungeon นะครับ แล้วก็เผชิญหน้ากับศัตรูที่คุณเนี่ยไม่รู้จักในแต่ละห้องนะครับ จะมีความยากบางอย่าง ต้องหากล่องของขวัญ หาร้านค้าซื้อของนู่นนี่นั่นนะฮะ เอาเป็นว่าสามารถแลกเปลี่ยนของได้ เล่นในด่านนี้ได้ Enter เข้ามาได้นะครับประมาณนี้ก็เลือกระดับความยากได้นะครับ แต่ว่าผมคิดว่าผมเนี่ยน่าจะยังไม่ไหวนะครับกับคอนเทนต์ dungeon นะ ฉะนั้นอย่างแรกเลยที่ผมจะเล่นนะครับ นั่นก็คือ story ตามที่ได้บอกไป ส่วนด้านขวาอันนี้คือ quest นะฮะ เข้าใจง่าย Event Quest Daily Quest Quest ประจำวัน Quest In Quest Story นะครับ Battle Pass ก็คือ Battle Pass ครับ สายฟรีสายเติมก็ประมาณนี้นะฮะ ส่วนกิลก็คือกิลครับ โปรไฟล์ก็คือโปรไฟล์แหละครับ Area เราสามารถเลือกจุดที่เราเนี่ยจะ teleport ได้นั่นเองนะฮะ ตามนี้ Summon Trade Evo Infinity Mansion หรือว่าหอคอยนั่นเองนะฮะ Play Area โซนเล่น Challenge โซน Challenge Raid โหมด Raid Guild ฟังก์ชันกิลตามนั้นนะฮะ อย่างแรกเลยผมจะเล่นในส่วนของ Story ก่อนแล้วกันนะ โหมดเนื้อเรื่อง โหมดเนื้อเรื่องนะฮะ เราสามารถ skip เนื้อเรื่องได้ถ้าเราไหวนะครับ แต่ถ้าไม่ไหวก็เล่นไปทีละด่านได้เช่นเดียวกัน นี่ครับ World Skip เป็นไปได้ผมก็จะพยายาม skip แล้วกันนะฮะ เพื่อความว่องไวในการเล่น story เพราะว่า story map นี้โคตรเยอะเลย โคตรเยอะเลยนะฮะ อ่ะ ลุยแล้วกันนะฮะ story แบบ skip Planet Greenie นะฮะ มันจะข้ามมาในส่วนของ Act ที่ 6 เลย ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะคุณผู้ชม ด้วยทีมแบบนี้นะฮะ <laughs> มี unit overview ด้วย โอ้ ประมาณว่า unit manager ละมั้งคุณผู้ชม วางตัวละครก่อนแล้วกันนะฮะ นี่ โอ้ unit manager จริง ๆ ด้วยครับ อันนี้เจ๋ง แล้วก็แนะนำนะฮะว่าอย่าลืมที่จะตั้งเป็น skip ด้วยนะฮะ อันนี้เปิดเลือดไว้ด้วยนะครับ auto skip wave on เลยนะ เราจะได้เล่นแบบยาวๆ อันนี้ดีมากครับวันนี้ดีอันนี้ดี <laughs> กลับมาเล่นใหม่ มีฟังก์ชันแบบนี้ด้วย เจ๋งมาก ชอบเลย เดี๋ยววางเจนอสด้วยแล้วกันนะฮะ พอดีว่าเจนอสเนี่ย มันตีมอนบินได้ ผมไม่รู้ว่ามีมอนบินหลังจาก story ไหนแล้ว ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็น story บลีสละมั้งไม่ชัวร์นะฮะ ประสบการณ์การเล่น story แบบนี้มามากกว่า 2 ID <laughs> ขยันเล่นเกิน โอเคครับ ตอนนี้ wave ที่ 15 แล้วนะฮะ เป็น wave สุดท้าย บอสที่เราเจอเป็นตัวนี้ไทแรนนะฮะ หรือว่าฟีเซอร์นั่นเอง เหมือนเราจะไหวชิวนะ แต่ว่า <laughs> เดี๋ยวนะ เลือดมันลดช้ามากเลย ผมวางตัวเพิ่มก่อน วางตัวนี้เพิ่มแล้วกันนะฮะ แล้วก็อัปเกรดแบบเน้นๆไป โอเค มันจะได้จบเร็ว บอสมี 2 phase เนาะ มี phase 2ด้วย แบกเป็นกล่องของขวัญด้วยนะฮะ <laughs> เจ๋งเจ๋งโคตรเท่เดี๋ยวรอ ไม่น่ายากครับ ผมว่าผ่านชิวๆแบบนี้ โอเค เรียบร้อยครับ จบเคลียร์นะฮะสำหรับการ skip world story แรกก็ได้เพชรมา 80 นะครับ ตามนี้ออกเลย Return to Lobby โอเคโอ้ตัวหน้าตู้เป็นโกดคุง ตัวเนี้ยน่าสนใจมากเลยนะฮะ น่าสนใจจัดแต่เพชรผมมันมีน้อยนะ ก็เอาเท่าที่มีแล้วกันนะฮะ ไว้ค่อยสุ่มเพิ่ม รับเพชรจาก story ก่อนของฟรี นี่มันได้เพชรตามปกตินะ มี 950 เพชร เดี๋ยวผมลองเก็บสัก 1,000 เพชรก่อนแล้วกันนะฮะ เพื่อสุ่มหาตัว Legendary ตัว Legendary เนี่ยจะการันตีอยู่ที่ 2,000 เพชร ส่วนตัว Mythic การันตี 20,000 เพชร แต่ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยเติม VIP ก็จะการันตีอยู่ที่ 16,000 เพชร แต่ว่าถ้าตู้เปลี่ยนเนี่ยการันตีก็จะหายนะ หรือว่าเราเปลี่ยนเซิร์ฟเนี่ยการันตีก็จะหายนะ ฉะนั้นก็สุ่มทีเดียวนะฮะ เก็บเพชรทีเดียว ได้กล่องของขวัญมา 2 กล่องนะครับ กล่องของขวัญสามารถนำมายัดได้ตรงหน้าจุด play มันจะมี NPC ซานต้าอยู่ ยัดไปเลยนะฮะ ก็ถ้ายัดครบเนี่ย 100 ไม่สิ 1,000 มันก็จะมีโอกาสได้ของนั่นเองของเป็นแบบสุ่มนะฮะ ลุย story ต่อไป ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะฮะ หรือว่าจริงๆแล้วผมเนี่ยอาจจะไป AFK ก่อนเดี๋ยวผมไป AFK ก่อนละกัน น่าจะง่ายสุดนะฮะ AFK เพื่อฟาร์มเพชร ผมจะ AFK ใน Planet Greenie นะฮะ ในอินนะคุณผู้ชม ก็ AFK ฟาร์มเพชรก่อนละกันนะฮะ ในตอนนี้ผมฟาร์มเพชรเสร็จแล้วนะฮะ ผมมีเพชรอยู่ 20,000 กว่าเพชร และเลเวล 32 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาดูซิว่าเลเวลพาร์ทตอนนี้เลเวลเท่าไหร่แล้วนะฮะ ตอนนี้พาร์ทผมก็เป็นเลเวล 36 แล้ว พาร์ทเลเวลขึ้นด้วยนะคุณผู้ชม เคลมไปเลยครับ ปึ๊บ โอ้โห ของได้โคตรเยอะเลยนะฮะ เก็บไปหมดเลยเรียบร้อย และของใน Inventory ผมก็ได้มาประมาณนี้ นี่เลยครับ กล่องของขวัญ 1,020 กล่อง เบิ่มเบิ่มนะฮะ ผมใช้แค่ตัวละครแบบนี้ในการ AFK ก็สามารถ AFK ได้แล้วแบบสบายๆ โอเค ต่อไปเดี๋ยวผมเก็บของรางวัลจาก quest อันนี้ก่อน โอ้ เพชรได้ค่อนข้างเยอะเลย เจ๋ง และตัวหน้าตู้ตอนนี้เป็นตัวที่ผมเนี่ยเล็งมาโดยตลอดนะฮะ เป็นตัวใหม่ของ map นี้อิลิเซีย อ่านงี้หรือเปล่าไม่รู้ เอาเป็นว่าผมจะอ่านประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ผมจะทำการสุ่มตัวนี้ก่อนเป็นตัวแรกเลย เอาเข้าทีม ไม่รู้ว่าจะหลุด rate หรือเปล่านะฮะ อุ้ย ตีปากตัวเอง ขอให้มันไม่หลุด rate แล้วกันนะฮะคุณผู้ชมตัวนี้จัดการสุ่มแบบยับยับเลยแล้วกันตัวนี้ ผมต้องการมาก แต่ว่าเดี๋ยวก่อนเกือบลืมเลย auto sell ไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ auto sell rare epic ประมาณนี้แล้วกัน เฮ้ย epic เปิดไว้ก่อน ยังไม่มีตัวปั๊มเงินนะฮะ ก็ประมาณนี้ Let's go สุ่มยาวๆ ขอให้ได้ขอให้โดนครับกับตัวนี้นะฮะ ได้ข่าวว่าตัวมันเก่งมาก โอ้ยาวๆเลยนะฮะ ตัวแรกขอ Speed Wagon ก่อนอย่างแรกเลย จะได้มาปั๊มเงินนะฮะ ชิวๆ หุยผมได้มาแล้วนะฮะ เป็นที่เรียบร้อย โอ้โห แล้วก็ไม่หลุด rate ด้วย นี่เลยคุณผู้ชม เอลิเซียนะฮะ <laughs> ก็ล็อกไว้เลยนะคุณผู้ชมเรียบร้อย แต่ว่าตัวปั๊มเงินเนี่ยผมยังไม่ได้เลยนะฮะ ดูดิ CEO นี่ไง ยังไม่ได้ตัวปั๊มเงินเลย ผมว่าตัวปั๊มเงินเนี่ยมันอยู่แค่ระดับ epic แต่ทำไมมันออกยากอย่างนี้ก่อน ออกยากมากๆเลยนะฮะ ผมว่าต้องไปต่อครับคุณผู้ชม ยังไม่ได้ตัวปั๊มเงินเลยนะฮะ สุ่มต่อ ขอตัวปั๊มเงินแบบด่วนๆ โอ้โห เข็มปี โหไหนตัวปั๊มเงินวะเนี่ย <laughs> ไม่ออกเลยนะฮะ เฮ้ย กระเป๋าเต็มแล้วตอนนี้ เดี๋ยวผมจะทำการขายตัวละครก่อนนะฮะ ตัวไหนที่มันซ้ำหรือว่าตัวไหนที่ผมเนี่ยไม่ได้ใช้ ผมก็จะขายทิ้ง แล้วก็เดี๋ยวผมเนี่ยทำการ feed level ให้ตัวนี้ด้วยนะ เลเวล33 แล้ว แล้วก็ฟิลไปด้วยนะฮะ นี่ผมจะไม่ขายทิ้งแล้วกัน แต่ว่าผมจะฟิวชั่นเอาแล้วกันนะครับ โอเค ประมาณนี้ เรียบร้อยนะฮะ มาสุ่มต่อ จะได้ไหมเนี่ยตัวปั๊มเงิน ไปต่อนะคุณผู้ชม 2,000 เพชรที่เหลือ ผมว่าถ้าเราไม่ได้ตัวปั๊มเงินเนี่ยมันอาจจะเล่นยากไปหน่อยนะฮะ อุ้ย เดี๋ยวนะ ตัว mythic ออกอีกหนึ่งตัว และเป็นตัวที่ไม่ซ้ำด้วยนะฮะ เฮ้ย ออกอีกหนึ่งตัวเฉยเลย ตัวข้างตู้ ไม่สิ ตัวหลังตู้นะฮะ มาอีกหนึ่งตัว ไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่านะฮะ แต่ว่าก็ได้มาแถมอีกหนึ่งตัว โอ้ ตัวปั๊มเงินไม่มาเลย โอ้ my god quest เสร็จน่าจะเสร็จไปเยอะเลยนะฮะ เดี๋ยวดูดิ นี่ quest เสร็จไปเยอะเลย รับของรางวัลก่อน อันไหนที่รับได้ก็รับนะฮะ แล้วก็มาทำการรับของรางวัลเลเวลด้วยตรงนี้ Leaderboard นะฮะ level Milestone เพราะว่าเราเลเวล32 แล้ว ได้เพชรมาเพิ่มนะฮะ เดี๋ยวไปสุ่มต่อครับ ยังไงตัวปั๊มเงินเนี่ยมันต้องมีนะฮะ เพราะว่าตัวที่เราเพิ่งได้มาเป็น mythic มันค่าวางค่อนข้างที่จะสูงเอาเรื่องเลย ผมกลัวว่าเราจะเล่นไม่ไหวนะฮะ เฮ้ยได้แล้ว Speed Wagon โอ้ ในที่สุดก็ออกให้ผมสักทีได้มาแล้วนะฮะ ล็อกไว้เลย <laughs> แล้วก็เหมือนว่าจะได้ในส่วนของ reroll มาด้วย ฉะนั้นเนี่ยผมจะสุ่ม buff ให้กับตัวนี้ก่อนนะฮะ ได้ reroll มาจำนวนหนึ่งเลย 25 reroll จัดหน่อยแล้วกันนะฮะ ขอ buff รุ้งตึงๆสักหนึ่งได้ไหม เป็นไปได้ไหมคุณผู้ชม buff รุ้งหนึ่ง buff จะดีมาก โอ้โหเฮ้ย sniper ก็ไม่แย่นะฮะ เฮ้ยแต่ตัวนี้มันตีเองไม่ได้นี่หว่า เขาที่ไปอ่านมาจากในวิกินะฮะเฮ้ย Reaper อย่างน้อยก็ buff รุ้งละวะ <laughs> แล้วก็เราจะไปลุยกันต่อเลยในส่วนของ story มีตัวแบกแบบนี้แล้ว ผมว่าไหวสบายปรือ เดี๋ยวนะ ก่อนจะไปลุย story นะฮะ ลืมไปเลยว่าเราเนี่ยมีของขวัญอยู่ เราไปแลกของขวัญก่อนนะครับคุณผู้ชมหน้าห้อง play นะฮะ ให้ของขวัญไปเลยนะฮะ เอาของดีกว่า โอ้โห เบิ่มเบิ่ม ของเบิ่มเบิ่มนะฮะ เราจะมาเปิดกันต่อในส่วนของ Event Holiday เรียบร้อยหมดแล้ว ผมได้มา 80 ลูกนะฮะ แล้วก็ reroll อีก 12 reroll เดี๋ยวที่เหลือเนี่ยผมจะยัดให้กับ Speed แล้วกันนะคุณผู้ชมตัวปั๊มเงินก่อนนะฮะ แต่ว่าก่อนที่จะไปเนี่ย เรามาทำการสุ่มตัวละครก่อน ก็คือเปิดแคปซูลนั่นแหละ มันสามารถเปิดในนี้ได้นะฮะ แคปซูลอีเวนต์นี่เลย เปิดได้นะ ประมาณนี้ มันจะได้เปิดเร็วนิดนึงนะฮะ โอ้โห เอาเรื่องนะฮะ ด้านความเค็ม ไปต่อ โอ้ ได้ skin มาครับ skin Legendary ไม่แย่ไม่แย่ โอเค เรียบร้อยหมดแล้วนี่ครับโห ก็ตามที่เห็นนะฮะ นี่ครับความเกลือเกลือแบบ ultimate นะครับคุณผู้ชม แล้วก็เราเนี่ยมีStar Remnant อยู่หรือว่า reroll แบบเศษนะฮะ ฉะนั้นเนี่ยผมจะใช้ reroll แบบเศษให้กับตัวปั๊มเงินก่อน เพราะว่าตัวปั๊มเงินเนี่ยมันใช้ reroll แบบเศษน้อยกว่าพวกตัว mythic นะฮะ มันใช้แค่1นะ ถ้าเป็นตัว mythic มันใช้ถึง 5 เลยนะครับ นี่เลยเลือก item อ่ะ จัดเลยครับ ขอ buff เงินจะดีมาก
โอเค
story ที่ผมจะลุยต่อนะฮะ นั่นก็คือ story นี้ story ด่านไททันนั่นเองนะฮะ world skip ไปเลย ผมว่าไหวสบายมาก มีตัวแบบนี้แล้ว ผมน่าจะ world skip ไปได้เรื่อยๆเลยเดี๋ยวเริ่มต้นมาผมจะวางตัวปั๊มเงินก่อนเหมือนเดิม แบบนี้เลือดมอนแค่ 27 นะฮะ เลือดค่อนข้างน้อย ผมไม่มีตัวต้นเกมเลยนะคุณผู้ชม จริงๆก็ควรที่จะหาตัวต้นเกมเหมือนกันนะ ไม่มีเลย <laughs> โอเค วางได้แล้ว วางตรงนี้แล้วกัน ไหนดูซิเป็นไง เอ๊ะมันก็ตีเองได้ไม่ใช่หรอหรือยังไง อ๋อ มัน summon นะฮะ นี่ summon มาเป็น Abyssal Jelly นะฮะ ระเบิดเหรอ ระเบิดแล้วบึ้มเลยนะฮะ damage 5,000 Holy shit damage เยอะมากนะฮะ โอ้ สบายสบาย AFK ได้เลยแบบนี้ เนี่ย เรียกเจลลี่มาระเบิดนะฮะ หรือว่าแมงกะพรุนนั่นเอง โอ้ เก่งมากณตอนนี้ wave ที่ 15 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ มาดูซิว่าบอสจะต้าน damage แมงกะพรุนเราเนี่ยไหวหรือเปล่า ผมบอกเลยว่าไม่น่าไหว เลือดบอสแค่10,000เดียว ดูดิ ชนทีเดียวบึ้มเลยนะฮะ ตุย <laughs> เรียบร้อยจบครับ หลังจากนี้นะฮะ ผมจะทำการเคลียร์ story เล่น story แบบ world skip ไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะไม่ไหวแล้วกันนะฮะ ถ้าไม่ไหวตอนไหนเนี่ยเดี๋ยวผมจะตัดมาอีกรอบแล้วกันนะคุณผู้ชม ในตอนนี้ผมถึงทางตันแล้วนะฮะ ผมไม่สามารถเล่น story ต่อไปได้ ผมมาได้แค่นี้จริงๆนะฮะ Visual Dungeon มันค่อนข้างที่จะยากมากๆ และ monster เนี่ยเลือดโคตรเยอะเลยนะฮะ unit ตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยเอาไม่ไหวนะคุณผู้ชม อาจจะต้อง EVO ตัวนี้ก่อนถึงจะไหวก็เป็นไปได้นะ โอเค แต่ว่าก่อนที่จะไปดูของ EVO นะฮะ มารับของรางวัลตรงนี้กันก่อน ของรางวัลเนี่ยเรียกได้ว่าเยอะมากๆ เพชรแบบเบิ่มๆเลยนะฮะ รับแป๊บหนึ่ง Battle Pass ตอนนี้เลเวล 38 แล้ว เวลเพิ่ม 2 เวลนะ เพิ่มนิดเดียวนะฮะ เพิ่มน้อยมาก ตอนแรกผมนึกว่าจะเพิ่มเยอะกว่านี้ แต่ถือว่าเพิ่มน้อยมากเลยนะ ไปดูของ EVO กันดีกว่านะฮะ กดที่ Area เพื่อวาร์ปไปเลยแบบรวดเร็ว Trade and EVO มาตรงนี้นะฮะ และเดินเข้ามาในห้องนี้ได้เลยนะฮะ เพื่อมาดูของ EVO ดูซิว่าใช้ของอะไรบ้างในการ EVO ตัวนี้ EVO ค่อนข้างง่ายเลยนะฮะ ใช้เป็นดาวซะส่วนใหญ่ ซึ่งดาวพวกนี้เนี่ยเราสามารถหาได้จากโหมด challenge นั่นเองนะฮะ แน่นอนนะฮะ สถานีต่อไปนั่นก็คือ EVO ตัวนี้แบบชัวร์ป้าปลาบไก่ แต่ว่าก่อน EVO ผมมาดูแป๊บหนึ่งว่าตอนนี้เนี่ยสามารถ re stat ได้แล้วหรือเปล่า โอ้ re ได้แล้วนะฮะ ค่า Worthiness เนี่ยเกินมาเยอะแล้ว ก็ทำการ re ไปเลยนะฮะ Reroll all โอเค ได้ stat มาประมาณนี้ Triple A นั่นเองนะฮะ เจ๋งอยู่ ต่อไปก็ต้อง EVO แล้วจริงๆนะฮะ ของ EVO เนี่ยเราสามารถซื้อได้จากร้าน Go Shop ด้วยนะ ตรงนี้เผื่อมันมีขายนะฮะ โอเค ขายเป็นดาวเขียว ดาวเขียวเราต้องใช้ 4 ดวง ตอนนี้ได้มาแล้ว 3 ดวง แล้วก็ร้านบูมาโอเค ซื้อมาเลยนะครับ แล้วก็ดาวฟ้าซื้อมาเลย เรียบร้อย ตอนนี้เนี่ยดาวเขียวผมครบแล้วมี 4 ดวงนะฮะ แล้วก็อย่าลืมเปิดอันนี้ด้วยครับ Star Fruit Capsule มันจะสุ่มดาวนะฮะ โอเค อ่ะเรียบร้อย ก็ได้มาประมาณนี้สำหรับดาวนะตอนนี้ เราจะต้องไปฟาร์มต่อที่โหมด challenge นั่นเองนะฮะ มาดูซิว่าโหมด challenge เนี่ยผมสามารถเล่นได้หรือเปล่า โอ้ สบายๆเลยฮะ รอบนี้ได้ดาวอะไรเอ่ย ดาวเขียว 2 ดาวม่วงนะฮะ หรือว่าดาวชมพู 2 แล้วก็ดาวแดง 1 โอเค ดีเลย let's go ครับ กด yes ไปเลยฮะ เหมือนเดิม นี่ แล้วก็ผมจะทำการวางตัวปั๊มเงิน ไหนดูเลือดหน่อยซิเลือดเท่าไหร่ โอ้โห สบายสบายเลือด 22 เนี่ยฮะ easy มากผมบอกเลย วางตัวนี้ตัวเดียวจบนะฮะ <laughs> โอเค เรียบร้อยจบแล้วนะฮะสำหรับ challenge รอบแรก นี่โอ้โห Star Fruit คูณ 2 เจ๋งๆ โอ้โห ได้ดาวมาแบบเบิ่มๆนะฮะ ล้นๆเลยรอบนี้ โอเค ออกเลยครับคุณผู้ชม ต่อไปเนี่ยผมก็จะต้องฟาร์ม challenge ไปเรื่อยๆนะฮะ ซึ่ง challenge เนี่ยผมบอกไปแล้วว่ามันจะมาทุกๆ 30 นาทีนั่นเองนะ ถ้าลงไปแล้วก็รอ 30 นาทีต่อไปนะฮะ ประมาณนั้นนะคุณผู้ชม โอเค ตอนนี้ผมฟาร์มของ EVO ตัวนี้ได้ครบแล้วนะฮะ ใช้เวลาไปประมาณเกือบทั้งวันวันนี้เลย และผมเนี่ย ระหว่างที่รอ challenge มันรีนะฮะ ผมก็มาลงในส่วนของโหมด Infinity Mansion ด้วย ตอนนี้เนี่ยผมเล่นหอคอยจนถึงชั้นที่ 35 แล้ว ด้วยการเล่นแบบ hard นะฮะ ถ้าเล่นแบบ normal เนี่ยเราจะขึ้นไปทีละ 1 ชั้น แต่ถ้าเราเล่นแบบ hard เนี่ยมันจะไต่ไปทีละ 2 ชั้นเลยนะฮะ แล้วก็จะได้เพชร 300 นั่นเองนะ ในแต่ละ 2 ชั้นนะครับ ประมาณนั้น โอเค เราไป EVO ตัวนี้เลยดีกว่านะครับคุณผู้ชม ไหนๆก็ของครบแล้วไปที่ Trade and EVO ผมว่า stat เนี่ยเราไม่ต้องรีแล้วประมาณนี้ก็น่าจะโอเคแล้วนะฮะ จัดการ EVO กันเลยดีกว่าครับคุณผู้ชม ตรงนี้ นี่เห็นไหมของครบแล้วนะฮะ เกินมาเยอะเลย แต่ว่าดาวฟ้าเนี่ยได้แบบพอดี เพราะว่าดาวฟ้าเนี่ย drop โคตรน้อยเลยนะฮะ โอเค EVO เลยแล้วกันนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวแรกในทีมผมเลยปึ๊บ เรียบร้อย EVO เสร็จแล้วนะฮะ นี่ก็จะเป็นร่างแบบนี้ ไม่รู้ว่าจะเก่งขึ้นขนาดไหนนะฮะ ได้ในส่วน stat cube มาด้วย 3 ชิ้น Perfect ได้มา1นะฮะ ตามนี้ดูซิว่ามีในส่วนของ cosmetic หรือเปล่า โอ้ระยะผมได้เป็น SS นะฮะ โอ้โหโคตรดวงดี ระยะนี่คือถือว่าสวยมาก โอเค ใส่เลยโหมี cosmetic ด้วย โคตรเท่โอ้โห เท่มากเลยนะฮะ เหมือนปลาไหล แต่ก็เหมือนมังกร มารับของรางวัลกันหน่อยละกันนะฮะ ได้มาเป็น3 reroll เจ๋ง แล้วก็ผมเนี่ยไปฟาร์มในอินด้วยนะฮะ อินจูจุสุไคเซนก็ได้ดวงตามานิดหน่อย แล้วก็ได้กุญแจมา 11 ดอกนะฮะ กุญแจนี้เนี่ยใช้ในการลงเพื่อหา Curse Worm หรือว่าหาคำสาปนั่นเองนะคุณผู้ชม คือ map นี้เนี่ยเราสามารถยัดคำสาปใส่ตัวละครได้นะ ตัวต่อไปที่ผมเนี่ยจะอีโวผมคิดว่าอยู่ว่าจะเป็นตัวอะไรดี อาจจะเป็นผึ้งน้อยกลอยใจนะฮะ ก็เป็นไปได้ เพราะผมรู้สึกว่าไอ้ตัวเนี้ยจากการใช้งาน ผมยังคิดว่าผึ้งเนี่ยน่าจะดีกว่า ในด้านการใช้งานอยู่ดีนะฮะ ไม่รู้ว่ามีใครเนี่ยคิดเหมือนผมหรือเปล่า แต่ถ้าการ AFK ตัวนี้ดีกว่าแบบชัวร์ๆ summon โหดมาก ตู้ตอนนี้ก็จะประมาณนี้นะฮะ อุ้ย กัสเข้าตู้ น่าสนใจมาก จัดดีไหมคุณผู้ชม แต่ว่าเพชรผมเนี่ยไม่พอ เดี๋ยวมารับของรางวัลจาก Reward Level ก่อนละกัน เผื่อเพชรผมเนี่ยจะพอนะฮะ Level Milestone รับได้แค่ Level 40 เพชรไม่พออยู่ดีนะฮะ ยังขาดเพชรเรียกได้ว่าเยอะเลย อีกเกือบ 1,000 นะคุณผู้ชม ผมยังไม่ค่อยอยากได้กัสเท่าไหร่นะฮะ เอาเป็นว่าในคลิปนี้ผมจะโฟกัสในการลง story ไปก่อนละกัน ไปลุยโหมด story ต่อนะฮะมาดูซิว่าผมเนี่ยจะสามารถเล่นต่อได้หรือเปล่า โอเค มาละด่านนี้กด yes ไปเลยนะฮะ วางตัวปั๊มเงินก่อนเหมือนเดิม เล่นแบบสบายๆ ผมอยากเห็นว่ามัน summon แล้วมันจะเก่งกว่าเดิมหรือเปล่า เมื่ออีโวแล้ว วางไปแล้วเอฟเฟกต์เหมือนเดิมนะฮะ summon ตัวอะไรมาเอ่ย summon เหมือนเดิมเลย แต่ว่าเปลี่ยนชื่อนิดนึงนะฮะ damage 20,000เฮ้ย เอาเรื่องเลยนะฮะ damage แค่ summon ตัวเดียวก็ 20,000 แล้ว summon รัวๆโอ้เอาเรื่องเอาเรื่องวางเพิ่ม มันวางได้ 2 ตัวนะ ถ้าจะไม่ผิดนะฮะ นี่ไง 2 ตัวจริงด้วย แล้วก็ผมจะอัปเกรดตัวนี้ก่อนเฮ้ย ตอนนี้อัปเกรดได้ 4 ขั้นแล้ว จากก่อนอีโวเนี่ยอัพได้แค่ 2 ขั้น ตอนนี้เนี่ย 4 ขั้นแล้วนะฮะ แสดงว่ามันเก่งกว่าเดิมแบบชัวร์ๆเดี๋ยวดูดิ ตอนมันชนเป็นไงรอบนี้ ก็เหมือนเดิมนะฮะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ต้องดูในเรื่อง damage เอาละกันเนาะ โอเค ผมสรุปความสามารถตัวนี้ให้เลยละกันนะฮะ ตัวนี้เนี่ยหลัง EVO แล้วมันสามารถโจมตีเองได้แล้วด้วย แต่เหมือนว่าจะเป็นแค่การโจมตี ground นะฮะ แต่ลูกน้อง summon ที่เสกออกมาเนี่ย โจมตีมอนบินได้ด้วย และ damage อัปเกรดขั้นสุดท้าย 400,000 นะฮะ โคตรโกง เป็นตัวฟรีที่หาง่าย EVO ง่าย และ damage แบบบึ้มๆนะฮะ เรียบร้อยจบ story สุดท้ายแล้วนะฮะ ในที่สุด โอ้โห เคลียร์หมดแล้ว เรียบร้อยนะฮะ ได้ยันมาด้วยครับเป็น EXP กลับล็อบบี้เลยแล้วกันนะคุณผู้ชม โอ้โห ตัวนี้ตัวเดียวเคลียร์ story ไหวนะฮะ แต่ผมรู้สึกว่าผึ้งเนี่ย น่าจะใช้งานได้ง่ายกว่านะครับ รับของรางวัลจาก quest ก่อนแล้วกันครับ quest event รับไปเลยครับ Daily Quest รับไปเลยครับ โอ้โห story รับให้หมดเลยนะฮะ ตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ 20,000 กว่าแล้ว รับไปเลย เพชรโคตรเยอะ อิ่มอิ่มส่วน Battle Pass ตอนนี้เลเวล 45 แล้วนะครับคุณผู้ชม อีกนิดเดียวเราก็จะได้มาเป็นตัวละครตัวนี้ ไม่รู้ว่าคือตัวอะไร แต่ว่าเคลมอันนี้ก่อน เก็บไปก่อนนะฮะ ของดี โอเค คลิปนี้ประมาณนี้ ใครชอบฝากกันกดไลค์ ชอบมากๆ ฝากกันกด sub และใช่ครับ คลิปนี้ไปละ จู้บ๊ายบายไปแล้วครับ